สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่ไปได้ไฟฉายมาทุกคนเห็นทรงมันสวยดีนะครับเขาเขียนว่าเป็น จี ดี หนึ่งศูนย์สองสาม จี อาร์ นะครับก็นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แกะดูด้านในกันนะครับทุกคน นี่ออกมาแล้วอ่ามีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับเป็น ยู เอส บี นะอ๋อเป็นชาร์จชาร์จเป็น Type C ด้วยครับทุกคนชาร์จเป็น Type C ด้วยลักษณะแบบนี้อ่านี่อ่าคล้องนะครับเข็มขัดกับหาตัวคล้องอะไรพวกนี้ได้นะครับคล้องเอวคล้องอะไรอย่างงี้นะครับถ้ากางเกงใครมีหูคล้องนะครับคล้องกระเป๋าอะไรเงี้ยเวลาเดินทางนะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับมีอันนี้มีคู่มือมาให้เล็กๆอันหนึ่งนะครับเป็นภาษาจีนทุกคนกล่องก็เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองเปิดดูก่อนไม่รู้ว่ามีไม่รู้ว่าชาร์จมาบ้างหรือเปล่านะนะครับลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อ่าเท่ดีนะผมว่าทรงมันสวยดีนะครับถือน่าจะถนัดมือดีนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะปึ๊บอ่านี่สว่างดีอยู่เหมือนกันทุกคนสว่างสว่างอยู่นะครับแต่นี้มันกลางวันอยู่เดี๋ยวต้องลองกลางคืนนะครับกดทีแรก ไฟออกทางด้านหน้านี้นะครับกดทีที่สองอ่าเป็นไฟกระพริบนะครับกดทีที่สามมาออกตรงนี้อ่าเป็นไฟตรงนี้แล้วก็แขวนได้เออให้แสงสว่างสำหรับเวลาตั้งคงตั้งแคมป์อะไรกันนะหรือว่าเฉพาะจุดตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้แสงสว่างไปด้านข้างนะครับ กดอีกทีนึงปิดทุกคนแล้วถ้าหากว่าเราเปิดไฟฉายทางด้านหน้านะถ้าเราเลื่อนตรงนี้ได้ไหมอ๋อได้ได้นี่เห็นไหมเนี่ยมันขยายนะครับแล้วก็ทำให้ไฟมันเป็นโฟกัสได้อะทุกคนอ่านะมันจะยิงไฟเป็นเส้นได้นะครับให้มันเล็กลงนะครับเพื่อให้มันได้ไกลขึ้นถ้าหากว่าเราถอยมาสุดเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็เป็นกระพริบกดอีกทีหนึ่งก็เป็นไฟข้างนะครับ เออมีแค่สามโหมดแค่นี้ใช้ง่ายดีนะครับไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเออโอเคโอเคนะน่าใช้ดีนะครับเดี๋ยวผมลองชาร์จแบตดูก่อนนะครับแล้วก็จะลอง test ดูว่าเออเปิดไฟนี่ถ้าเกิดว่าใช้โหมดตรงเนี้ยเปิดตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนเนี่ยเอออาจจะใช้ได้น่าจะใช้ได้นานอยู่นะครับที่ชาร์จจะอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาเราหมุนเปิดปุ๊บอ่านี่ที่ชาร์จอยู่ด้านนี้ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้จะมีที่ชาร์จอยู่นะครับนี่นะที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเปิดมาปุ๊บนี่เห็นไหมครับนี่ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Type C ด้วยน่าจะชาร์จเร็วอยู่นะครับกันน้ำด้วยนะครับตัวนี้มีจะบอกนิดนึงเป็นรหัสบอกตรงนี้นะครับกันน้ำ ไอ พี สามสาม นะครับนี่ตรงนี้ใช่ไหมกันน้ำ ไอ พี สาม อ๋อนี่แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้มีบอกอยู่นะครับแบตเตอรี่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมก็ได้นานอยู่นะ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเกิดว่าใช้ไฟหลอดแค่ประมาณเท่านี้เพราะว่าหลอดจริงแล้วมันเป็นคล้ายๆกับ ซี โอ บี หลอดเล็กนิดเดียวเองนะครับแต่ว่ามาใช้ตัวเลนส์ตรงนี้ขยายให้มันสว่างนะครับเนี่ยอ่าแล้วก็สามารถที่จะ dim ได้อ่าพอเราเราทำเป็นอันเล็กเนี่ยโอ้ยมันจะส่องไปได้ไกลมากแล้วมันจะเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับพอเราขยายนี่มันก็จะสว่างแต่แบบกว้างๆหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูความสว่างกลางคืนกันดีกว่านะครับนี่กดอีกทีหนึ่งกระพริบป๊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 บนะครับกดอีกทีหนึ่งเปิดด้านข้างนี้อ่าเดี๋ยวลองมาชาร์จแบตดูก่อนทุกคน อ่าโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาลองความสว่างของไฟฉายอันนี้กันดูนะครับอันนี้คือผมเปิดแฟลชที่โทรศัพท์นะเพื่อให้มันพอเห็นหน้าหน่อยนึงนะครับทางด้านนู้นจะมืดหมดเลยนะครับผม อ่าเปิดดูอันแรกเลยนะครับปึ๊บนี่นะอันนี้ก็คือไฟแบบสว่างกว้างๆหน่อยนะครับดูนะครับ สว่างดีนะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาดีมากเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ แล้วก็จะลองปรับเป็นอันเล็กดูถ้าเกิดอันเล็กเนี่ยมันก็จะออกไปได้ไกลนะครับ ปึ๊บนี่โหเห็นไหมถ้าเรายืดออกเนี่ยมันจะเป็นอันเล็กแล้วก็ไปได้ไกลมากเลยทุกคน ไปถึงตรงนู้นเลยชัดเลยต้นมะพร้าวเนี่ยโห ส่องได้เป็นเหมือนแสงแบบสปอตไลท์เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเราบีมนะครับ บีบให้มันเล็กลงเนี่ยมันไปได้ไกลนะครับแต่ว่ามันจะแคบความสว่างมันจะแคบหน่อยนะครับนี่เห็นไหมมันจะแคบเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไปได้ไกลมากไกลมากโหนี่ผม ตรงนู้นสบายเลยเนี่ยโหเป็นร้อยเมตรเลยนะครับไปถึงขึ้นไปบนตึกนู้นได้สบายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็จะกว้างนะครับแล้วก็เรากดที่สวิตช์นะครับปุ๊บก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ไฟกระพริบฉุกเฉินนะครับไฟกระพริบเหมือนกับแบบ ไฟขอทางไฟอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดกดอีกทีหนึ่งก็ได้เป็นไฟแบบไฟแคมป์นะทุกคนสำหรับแขวนแบบนี้ได้คือไฟจะออกด้านข้างนะครับจะค่อนข้างกว้างหน่อยจะออกไปเน้นเน้นความกว้างนะครับเน้นสำหรับความสว่างในพื้นที่มากๆอ่ะ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองกับไฟตัวนี้ผมจะลองไฟไอตัวไฟไฟไฟที่เป็นไฟกว้างๆแบบนี้ไฟแคมป์นะครับ ไฟสำหรับให้ความสว่างในพื้นที่ที่ไม่ใช่ส่องส่องไฟฉายอ่ะเออเหมือนกับแบบ เอาไว้แขวนได้อะไรแบบนี้นะครับก็เนี่ยแขวนแบบนี้สบายเลยเนี่ยพูดถึงตรงนี้นะโหสว่างดีนะให้สว่างสว่างแบบค่อนข้างกว้างบริเวณกว้างมากเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเทสดูว่า จะเปิดทิ้งเอาไว้แบบนี้นะดูดูว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะไฟฉายครับสว่างดีทีเดียวเลยนะครับผมก็สว่างคือสว่างประมาณนึงอ่ะนะครับสว่างอยู่ในเรทที่โอเคใช้งานได้แบบจริงๆจังๆนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะซูมได้บีมได้นะครับให้เป็นแบบออกไปไกลๆแต่ว่าแบบเข้มๆออกมาเป็นเป็นลำแสงไปเลยก็ได้หรือว่าจะใช้นะครับถ้าเกิดหดมาแบบนี้ก็เป็นสว่างกว้างๆหน่อยนะครับผม เนี่ยสว่างกว้างๆเห็นไหมเนี่ยยังสว่างอยู่เลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานนะครับของเขาเนี่ยแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยอ่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ใช่ไหมผมเปิดไฟไฟตรงนี้ไว้เนี่ยอ่าสำหรับสำหรับที่เวลามันแขวนใช้งานอ่ะนะครับโอ้อยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกันนะผมเริ่มเปิดประมาณสองทุ่มนะครับทุกคนเปิดประมาณสองทุ่มนะครับเมื่อคืนลอง test ดูนะแล้วก็เออเปิดดูเฮ้ยโหมันก็อยู่ได้ทั้งคืนเหมือนกันนะจนมาปิด มาผมตื่นนอนประมาณตีห้าครึ่งอ่ะยังไม่ดับนะครับทุกคนยังไม่ดับนะยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยเป็นเปิดเป็นดวงนี้ไว้เนี่ย นี่จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ชาร์จเพิ่มนะนะครับตีห้าครึ่งนะครับยังไม่ดับผมก็เลยเอ้ยโอเคแล้วอยู่ได้ทั้งคืนนะครับแต่ว่าคือเหมือนกับความสว่างก็ลดลงไปถึงตีห้าครึ่งเนี่ยน่าจะเหลือสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของความสว่างที่เปิดตอนแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าโอเคนะทุกคนถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคือผมถือว่าผ่านนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเปิดได้ สามสี่ ชั่วโมงแล้วแบตหมดอะไรเงี้ยเออแต่อยู่ได้ทั้งคืนนะครับก็สองทุ่มถึงตีห้าครึ่งอย่างที่ดูนะครับอยู่ได้ทั้งคืนแต่ว่าพอมาถึงตอนตีห้าครึ่งเนี่ยไฟสว่างอย่างที่ผมบอกอะดีมลงไปมันจะมันจะเหลือลดลงไปเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันก็ยังถ้าเกิดในที่มืดสนิทจริงๆเนี่ย <laughs> มันก็ยังสว่างอยู่นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ยังเปิดติดอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับข้อดีมากๆเลยที่ผมชอบนะทุกคนมันพกพาง่ายสะดวกดี มันจับก็สะดวกนะครับกดปุ่มอะไรเงี้ยสะดวกไปหมดเลยนะครับมีที่แขวนล็อกแบบนี้ดีมากเลยสะพายแขวนที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าวางแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดเราใช้ไฟตรงนี้นะเออเราตั้งวางแบบนี้นะครับเนี่ยเปิดแค่ไฟก็สามารถที่จะให้ความสว่างนี้ได้หรือว่าเอาไปแขวนตรงไหนก็ได้นะครับพกเนี่ยตรงนี้ตะขอเกี่ยวอย่างเงี้ยมันมันทำให้มันใช้งานสะดวกดีมากเลยทุกคนแล้วมันแข็งแรงนะครับกันน้ำระดับหนึ่งนะครับให้ความสว่างทางด้านหน้านี้ก็ให้ความสว่างได้ส่องได้ไกลมากๆเหมือนกันนะครับที่ผมรีวิวไปให้ดูแล้วนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับอันนึงไม่ถึงร้อยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทหาซื้อได้นะมีขายนะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้นะครับเป็นร้านสามารถผมจะเอาร้านที่มันใช้โค้ดส่วนลดโค้ดจัดส่งฟรีอะไรพวกนี้ได้นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับเป็น Smiling SHARK นี่เห็นไหมอ่าไฟฉายนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ